หลังจากที่ตำรวจจับกุมพลทหารอุกฤษทองสมศรีอายุ 24 ปี ซึ่งเป็นทหารเกณฑ์สังกัดกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสงขลา โจรบุกเดี่ยวชิงทองในร้านทองห้างทองเยาวราชกรุงเทพในห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์หรือบิ๊กซีคลองแหในอำเภอหาดใหญ่ได้แล้วในวันนี้ ล่าสุดตำรวจซึ่งนำโดยพลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ได้ควบคุมตัวพลทหารอุกฤษไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังจุดเกิดเหตุที่ร้านทองในห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์โดยมีการจัดกำลังดูแลความเรียบร้อยบริเวณโดยรอบจุดทำแผน
เอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อน เอามานี่ก่อน
ได้มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่
ชื่ออะไร ชื่อเล่นชื่ออะไร เต้อายุเท่าไหร่ 24เราเป็นคนมาปล้น ทองที่ร้านที่นี่ใช่ไหม มาปล้นสาเหตุเพราะอะไร
ก็ต้องเงินใช้หนี้
เราใช้รถคันไหนมา
ใช้คันนี้
คันไหนชี้
ลง อันนี้ไหม
คันนี้เรามีแปลงอะไรไหมในส่วนของทะเบียน
ที่บ้าน
แปลงยังไง
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย
ปิดจากเลข เป็นเลข 4มากี่คน
คนเดียว
มาแล้วเอารถมาจอดตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้เลยอ่ะ
จอม
รู้จำได้ว่าตรงนี้อ่ะเพราะอะไร
มันน่าจะแถบนี้แต่ว่าไม่แน่ใจล็อกนี้ไหม
มากี่คน
คนเดียว
ใครขับ ขับตรงไหนยังไงไหน
ไป
เปิดประตูทำ
กุญแจอยู่ที่ใครกุญแจ รถอยู่ที่ใคร มานี่ก่อน
ปล่อยเขาปล่อยเขาเลยไม่ต้องจับปล่อยเขาเลย เก็บ พูดดังๆสตาร์ทเครื่องเพื่ออะไร สตาร์ทเครื่องไว้เพื่ออะไร ตอนจะหนีจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เริ่มจากจุดที่พลทหารอุกฤษขับรถเก๋งมาจอดไว้ที่ลานจอดรถเดินเข้าห้างทางประตูหน้าลงชื่อจุดคัดกรองโควิดผ่านจุดตรวจค้นของรปภ.ซึ่งค้นเฉพาะกระเป๋าแต่ไม่ได้ค้นตัวซึ่งพกอาวุธปืนไว้ที่เอวจากนั้นขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ร้านทองห้างทองเยาวราชกรุงเทพแต่มีลูกค้าอยู่จึงเดินวนไปก่อนโดยไปเข้าห้องน้ำและเดินวนมาขึ้นบันไดเลื่อนอีกหนึ่งรอบและลงมือก่อเหตุตามภาพวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ขณะลงมือก่อเหตุเอาไว้ได้จากนั้นจึงออกจากห้างไปขึ้นรถเก๋งที่จอดไว้ที่ลานจอดรถขับหลบหนีไป
ไปลงทะเบียนพนักงานสอบสวนถ่ายยังอ่ะ
จุดลงทะเบียนพี่มีแรงจูงใจอะไรที่ก่อเหตุในครั้งนี้
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
จะเข้าที่นี่เขามีตรวจอะไรเราไหม ตรวจอะไร หยุด จะเข้าที่นี่เขาตรวจอะไรเรา ตรวจแล้วปืนเราไว้ที่ไหน ปืนอยู่ที่
ปืนมาปืน
ไว้ที่ไหนปืนไว้ที่ไหน
ไม่เป็นไร
สรุปว่าปืนเหน็บไปที่เอวนี่ใช่ไหม แล้ว เวลาเขาตรวจไหม ตรวจแล้วทำไมไม่เจอ
วางเหน็บไว้ก่อนแล้วก็ถ่าย
ให้ตรวจแค่กระเป๋า
ให้ตรวจแค่กระเป๋ากระเป๋าคือกระเป๋าใบนี้เลยเปล่า
ใช่
เดี๋ยวร้อยเวรถ่ายภาพ
ยกแขนขึ้นยกแขนยกแขน เปิดได้เห็นปืนหน่อย เก็บปืนไป
ไปจุดลงทะเบียน
วาง
ทำท่าลงทะเบียนแต่ไม่ได้เขียน
เสร็จแล้วไป
ถ่ายทันป่ะ ทันไหม แล้วรู้ไหม
ถ้าไม่ทันบอกนะจะได้บอก
เอาเลยพี่เอาเลยโอเคเข้าไป
เข้าประตูนี้ป่ะไป ยามอยู่ไหนยามเมื่อวานอยู่ป่ะครับ ยามเมื่อวานอยู่ไหม
ยามอยู่ไหมยาม ได้ครับ
เมื่อวานเราจำยามได้ไหมใช่คนนี้ป่ะ ไม่ได้เมื่อวาน ไม่ใช่
กว้างไหม นี่ วาย
วิดีโอตำรวจที่ถ่ายวิดีโอมาตรงนี้ มายืนฝั่งนี้
พอตรวจเสร็จแล้วไปจะเดินไปไหน
อันนี้ครับ เดินไปทางนี้ก่อน เดินไปทางนี้ก่อนใช่ไหมเดินไปถึงไหน ดูดิ ชี้ว่าเดินไปทางนี้ก่อน เราชี้ว่าพอขึ้นบันไดเลื่อนรถเดินไปทางนี้ ให้ดูกล้องนี้กล้องอยู่นี้ เดินมานี้ทำไมเดินมาทางนี้ทำไม เดินเลี่ยงมาทำไม
ตอนนั้นมีคนอยู่
หันไปสบตาพนักงานใช่ไหม เดินมาทางนี้ก่อนนะโอเค แล้วเราก็ตั้งหน้าเดินกลับมา
เดินไปถึงจุดไหน
ไปไหน ที่เรามารอบแรกเลย รอบแรกก็มานั่งนี่เลย
เอาไม่เราแรกเดินวนไปนู่น
พาไปก่อนว่าไปไหน
แล้วก็ลงข้างล่าง
เอาตามที่ เป็นจริงเลยว่าเป็นยังไง
แล้วเราเดินวนเพื่ออะไร เพื่อ อ๋อมีคนอยู่ที่ร้านแล้วร้านนี้ก็มีคนอยู่ตลอดแล้วทำไม อ๋อมีคนเยอะอยู่
ตลอด
ไม่ใช่ไอ้ที่คลุมหน้า
ใส่อยู่
ใส่บัฟในห้องน้ำใช่ไหม
ใส่ ไม่ใส่อยู่แต่หมวกปิด
อ๋อ
ครอบหัวไว้แต่หมวก
แล้วเอามาลงเอาบัฟลงตอนไหน
ผมเอาบัฟลงตอนขาไปนี่
อ๋อบัฟลงตอนนี้ รอบสุดท้ายนี่ไหม
ไปล่างสุดเลยไปล่างสุด
นี่ ไปเรียนไทย
หยุดจากนี้เราไปไหนต่อ เลี้ยวขวาเพราะอะไร เพราะว่ามีคนอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ใช่ไหมเลี้ยวเราไปไหน นั่งเลย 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 นั่งนานนะ ตรงนี้ไม่เห็น
อ๋อหันดู ชี้ด้วยชี้ด้วยชี้ด้วยว่าชี้หันไปดูทางร้านอ่ะ ช่องนี้ อ่ะชี้ไปชี้ไปว่ามองผ่านช่องนี้ ยืนมองผ่านช่องเราไปบรรยายภาพนะยืนมองผ่านช่อง
พอเห็นว่าไม่มีคน
ทำท่าบัฟลง ร้อยเวรต้องรู้นะว่าเนี่ยเขากำลังเอาบัฟลงจากหมวก แล้วก็เดินมาทาง ไปดัก เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวว่าเราไปถึงนู่นนะเราทำท่าปีนประตู ถึงก็เอาปืนออกมาก่อนนะ ใช่ไหม เอาปืนออกมาทำท่ากำลังชักปืนออกมา ไม่ได้ ไม่โดน
ได้พี่ได้ครับพี่ได้ครับ มันคัดช็อตนิดๆได้นะไม่เป็นไรนะ ติดนู่นติดนี่นิดไม่เป็นไรนะ
ข้างหน้าลงหน่อย ได้ครับ
ไปกันเลยครับ
เอาปืนชักปืนทำท่าชักปืนออกก่อนเลยเดี๋ยวเพิ่งทำท่าชักแล้วร้อยเวรถ่ายภาพ ทำท่าชักแล้วร้อยเวรทำท่าชักแล้วร้อยเวรถ่ายภาพนี่กำลังชักปืนออกจากเอวเขาเหน็บปืนจากเอวกางเกงขายาว
ฮะ
ทำท่าชัก แล้วก็ทำไงต่อ แล้วเราพูดว่าอะไร ไม่พูดดิพูดดังๆเลย
ไปจ่อหลังมันดิ มีอีกไหม
พูดดังๆฮะ
มีอีกไหม
เอาอะไรใส่กระเป๋านะ
วิดีโอไปจ่อข้างหลังไป
เอาทองใส่กระเป๋า เราพูด จำไม่ได้บอกว่าเอาทองใส่กระเป๋า เราพูดว่าเอาทองใส่กระเป๋า แล้วไงต่อ
แล้วเขาก็บอกพี่พี่พี่แล้วเขาลงไปหมอบ
เขาลงไปหมอบ
แล้วผมก็โดด
แล้วโดดตรงนี้แล้วโดดตรงนู้นเอาให้แน่ เฮ้ยตรงนั้นเก้าอี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดินไปตรงนู้นเหยียบไป เหยียบทำตามท่าช้า ช้าช้า ทำท่าขย่งเลยขาขาดิ ทีละช็อตเลยทีละช็อตเลย ต่อไปช้า ช้าช้าทำให้เหมือนจริงเลย ช้าช้าค้างไว้เอาลง
เอาปืนเหน็บจักรเลย
ก่อนที่มึงจะไปกวาดเอาปืนเหน็บไหน
ปืนเหน็บจักรเลย
เหน็บ มันเหน็บอยู่แล้ว
แล้วมือไหนมือไหนเปิดกระจกมือไหน
ไว้หยุดไว้ ช้าแล้วก็ทำท่า นั่นแหละทำท่าหยิบทำท่าค่อยๆค่อยๆไม่ต้องกระชากทองเขาขาดนั่นแหละทำท่าอ่ะหันมาดูกล้องนี้ แล้วก็มาปีนกลับ ไม่เอาทองใส่กระเป๋าก่อนอย่าเพิ่งออกมาทำท่าเอาทองใส่กระเป๋าก่อน ขาดไปเอาทองใส่กระเป๋าอ่ะ แล้วก็กระโดดออก
แล้วมึงหันไปที่กระจก ใช้มือด้านขวานี่ดันตรงขอบกระจกออกมา ตอนที่เปิดอ่ะตอนที่เปิดในวงจรปิด ใช้มือขวาข้างเดียวที่ดันตรงขอบกระจก
เดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยว
ขอบเดียวกัน
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับเดี๋ยวสติตู้เดิมเนี่ยปิดอยู่ยังไง
น้องปิดตู้เดิม
ลักษณะเดิมอยู่ยังไง
โอเค
อย่างนี้นะ แล้วที่เปิดยังไงวิธีการเปิด
ไม่ใช่ ในวงจรปิดคือ
ไม่เห็น
ใช้มือในการ ดันตรง
น้องใช้สองมือใช่ไหม
จำมุมไม่ได้เหรอ ใช่ไหมถูกไหมพนักงานถูกไหม ช้าช้าช้า
สำหรับแรงจูงใจในการก่อเหตุทางพลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 เปิดเผยว่าจากการสอบถามพลทหารอุกฤษอ้างว่าเป็นหนี้และเงินเดือนไม่พอใช้โดยก่อนหน้านี้ได้ไปขับรถชนคนและต้องจ่ายเงินให้คู่กรณี 200,000 บาทและทยอยผ่อนจ่ายมาเรื่อยแต่พักหลังขาดส่งไปหลายเดือนเพราะเงินเดือนไม่พอใช้กับค่าใช้จ่ายจึงลงมือก่อเหตุโดยก่อนเกิดเหตุได้ไปเช่ารถเก๋งคันนี้มาขณะลงมือไม่ได้มีการวางแผนหรือดูลาดเลามาก่อนเพราะเคยมาใช้บริการที่ร้านทองแห่งนี้อยู่แล้วเมื่อสบโอกาสจึงลงมือก่อเหตุทันทีส่วนสร้อยคอทองคำที่ได้ไปคนร้ายบอกว่าไม่ได้นับว่ามีกี่เส้นและได้นำไปขายและจำนำไปแล้วบางส่วนซึ่งจำนวนทองที่ทางร้านทองแจ้งไว้จำนวน14เส้นหนัก3บาท9เส้นและ4บาท5เส้นรวมน้ำหนัก47บาทหลังจากนี้ก็จะต้องไปสอบสวนขยายผล ทองที่เหลือเพราะตำรวจยึดคืนมาได้แค่10เส้นเท่านั้นส่วนของกลางที่ก่อเหตุตำรวจก็ยึดมาได้ทั้งหมดทั้งอาวุธปืน.38และเสื้อผ้าชุดที่สวมใส่ในวันก่อเหตุและจากการตรวจสอบประวัติพลทหารอุกฤษพบว่าเคยถูกจับกุมในคดีชิงทรัพย์ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เมื่อปี 2558 มาแล้วครั้งหนึ่งด้วยและทำแผนตำรวจได้ควบคุมตัวพลทหารอุกฤษไปสอบสวนที่สภ.หาดใหญ่เพิ่มเติมและเตรียมแจ้งข้อหาดำเนินคดีและนี่ก็คือจุดจบของคดี ชิงทรัพย์ร้านทองในอำเภอหาดใหญ่ซึ่งตำรวจสามารถคลี่คลายคดีและจับกุมคนร้ายได้ในเวลาอันรวดเร็วไม่ถึงข้ามวัน
หนี้ที่ว่าขับรถไปชนครับ แล้วก็เป็นค่า
ชนใครที่ไหนพื้นที่ไหนเมื่อไหร่
นานแล้วครับผ่อนเป็นผ่อนชำระอยู่แต่ว่าไม่ได้ผ่อนหลายงวดแล้ว เพราะว่า มัน เงินเดือนมันไม่พอแล้วก็ ค้างอยู่นานแล้วก็
เท่าไหร่
ประมาณ200,000 กว่าบาท
200,000แล้วสรุปเราได้ทองไปเท่าไหร่
ไม่ได้นับ
ไม่ได้นับ เดี๋ยวต้องพาไปที่ไหน
ไม่มีแล้วครับพี่
งั้นว่าอะไรนะ
ที่เมื่อวานมีคนร้ายก่อเหตุเข้าไปจี้ชิงทองในห้างอะค่ะ
ครับ ก็ตามที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับคือเราใช้กำลังชุดสืบสวนเยอะมากนะครับทั้งของภาคของจังหวัด แล้วก็ของโรงพักนะครับในการไล่กล้องในการตรวจสอบรถนะครับก็วันนี้ก็ สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้นะครับก็คือนายอุกฤษ อายุ 24 ปีเป็นคนควนลัง หาดใหญ่นะครับ ในการที่เราได้เนี่ยก็ได้รถ ของกลางด้วยที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นรถเช่ามานะครับ เลขทะเบียนถูกเปลี่ยนตัวท้ายจากเลข1เป็นเลข4นะครับได้อาวุธปืนได้สร้อยคอทองคำ11 เส้นนะครับ ในส่วนที่ เราสอบเบื้องต้น ผู้หาวันนี้นำมาชี้ที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ให้การรับสารภาพนะครับว่าสาเหตุ เกิดจากการที่เขามีหนี้สินประมาณ 200,000 บาทในการที่ขับรถไปชน แล้วก็ต้องใช้เงินไม่ได้ผ่อนมาหลายงวดแล้วนะครับก็ ถือโอกาสเข้าไปปล้น ร้านทองตรงนี้ครับ
เขามีการวางแผนมาก่อนไหมคะมีการเตรียมการนานไหม
จะมีการวางแผนครับเพราะว่ามีการเช่ารถมาก่อนนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนหมายเลขทะเบียนนะครับ
สามารถยึดของกลางกลับมาได้ทั้งหมดไหมคะ
ของกลางมี ตอนนี้ที่ยึดมาได้10 เส้นนะครับอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปจำนำเอาไปขายนะครับเดี๋ยวก็คงต้องตามต่อไปในส่วนเสื้อผ้าทั้งหลายที่ได้ ใช้ในการกระทำผิดก็ยึดมาได้หมดแล้วนะครับ
ท่านครับเขามาดูลาดเลาก่อนหน้านั้นประมาณกี่วันนะครับ
เขาบอกว่าเขาใช้บริการที่นี่นะครับแต่ว่าในการที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ได้เข้ามาดูลาดเลาเพราะเขารู้พื้นที่อยู่แล้ว
นี่ผู้ต้องหานี่ เป็นพลทหารอยู่ไหมครับหรือว่า
เป็นทหารเกณฑ์นะ
การเกณฑ์อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
น้ำหนักทองคำมูลค่าประมาณเท่าไหร่คะน้ำหนัก
ตอนที่แจ้งเนี่ย47 บาท ครับ
ชอบ14เส้นใช่ไหมครับ
เขาแจ้ง14 เส้น
นี่ยังไงอยู่อีก3เส้นใช่ไหมครับ
ก็ต้องดูครับเพราะว่า เขาเนี่ยบอกว่าเขาเอาไปขายแต่ว่าเอาไปขายแค่เส้นเดียวต้องดูว่าจริงๆแล้วเท่าไหร่ยังไง
อีก3 เส้น
สำหรับเรื่องนี้มันมีที่ได้ ซักเขาอะครับมันมีแค่เรื่องรถชนอย่างเดียวใช่ไหมที่แรงจูงใจ
เรื่องหนี้สินครับเรื่องหนี้สินไม่ใช่เรื่องรถชนอย่างเดียวเรื่องหนี้สินของเขา ครับ